ใจให้เป็นกลางทาว่าใจเอาใจในที่นี้นะให้อยู่ที่กลางนะั่นแหละไม่คิดนึกส่งไปมาหนาหลังทั้งไรทั้งที่ไหนทั้งหมดทั้งเป็นกลางเลยจึงจะฟังท่าทุดออกฟังท่าถูกถ้ามันยงฟังท่าไม่ถูกอ่ท่านจะคิดเอ็นยียงไป ไปเห็นผู้เห็นคนเห็นศา่งเห็นวัตถุข้าของเงินทองสรพัดทุกอย่างมันเป็นกลางความไปกลางลานั่นแหละตั้งไว้จะเป็นกลางนั่นฝังเทวามเพี้ยได้ใดข <c oughs> <c oughs> วาเทศเรื่องท่าของเก่านั่นแหละม่พูดถึงเรื่องของใหม่ครับ แต่หนแต่แรกเขาพูดถึงเดิมเมื่อก่อนท่าในทีน่นี้หมดทั้งโลกเป็นท่าทั้งนั้นคือท่าทั้งสี่นั่นเองท่าดินท่าน้ำท่าลมท่าไฟวัตถุทั้งปวงหมดเกิดจากท่าเดียวกันนั่นแหลที่เป็นวัตถุ เป็นคนเป็นสัตว์ได้สิเป็นวัตถุสิ่งของมัดดวงะรเกิดมาจากธาต <c oughs> ุนามธรรมก็เป็นธาตุทีแตกออกไปจากลูกธรรม จิตใจที่คิดนึกสงสัยไปมาสารพัดทุกอย่างที่ความโผผั 6, นนะ้นจะสูธาตุคือตาเห็นนั่นก็เรียกเป็ธาตุอันหนึ่งตาเห็นรูปก,ก็เป็นธาตุอันหนึ่งตาผู้ไปเห็นนี่ก็เป็นธาตุอันหนึ่งรูปเมืที่ตาไปเห็นนี่ก็เป็นธาตุอันหนึ่ง ความรู้สึกก็ภายในก็เป็นธาต่นั้น <c oughs> หูได้ยินเสียงก็เป็นก้อนก็เป็นธาตานั้นเสียงที่หูที่ได้ยินมานั้นก็เป็นธาตุความรู้สึกนั้นก็เป็นธาตานั้น <c oughs> จะง,งูถูกเต็มเล่นถึงมดกายสัมผัสเหมือนกัน เป็นสามสามเรียกว่าท่าสิบแปดสามหกก็สิบแปดอลไทีนั่นเป็นทา่าแต่ละอย่าง <c oughs> นอกจากนั้นอีกพันธนาได้มากมายหลายอย่างเึนเรื่องว่าคนที่มี โทสะเรียกว่าโทสะทาโมหะท่าโทสะทาโลภะท่าโมหะทาเป็นท่าแต่ละอย่างเลยพู้ท,ทยยี่นั่นท่าละก้วงขวงมากสิ่งละกวางมดเทศตัวงเราใช้อยู่านี้เชื่อมาใช้ในตัวงเราเนี่ยใช้เราเนี่ยให้เป็นให้เป็น ให้มันในปันป่วนมีวันใช้อยู่ตลอดเวลาคือใช้ตัวของเราให้เกิดทีเลสให้เกิดของโลกของหลงไ <c oughs> ม่ใช้ตัวของเรานี่ถ้าถ้าน่นแปลว่า ของรงอยู่อย่างนั้นคดไหนเกิดสึ้นมาสำ้มารัเอาไปคนนิดน,นหน่อยเอาไปไปใช้แล้วก็ตายไปคนอื่นเกิดขึ้นมามาลับเอาไปใช้ใช้แล้ก็ตายไปตายไปไม่ใช่ตายหรืเปล่า มันเอาความยึดความถือนไปด้วยแน่เช่นความรักความชังมารักเกิดมารักกับท่ากันนะมัเกลียดมาโกรธม่ชังกับม่ชังกับท่ากันและวทำให้ใจเศร้าหมองทำให้ใจไม่คล่องใส่ตายก็จะไเ,เป็นทข์ตกนรก อันนี้เนี่ยว่าธาคือของติดอยู่มีอยู่กับรักของเก่ามันเนี่ยใช้มาหรือมม้ของเก่าให้เราไปใช้คนไหนคนไหนเกิดขึ้นมาแล้วเอาของเก่าเราคิดดู มันหายได้เป็นไหมความโลภความโกรธความหลงมัวเมาความหมาทุกอย่างหายได้เป็นไหมหายจากโลกเป็นไหมไม่หายมีอยู่อย่างนั้นเจอสุมาได้เลยเมื่อเอาเลยคือมายึดเอาเลยไอ้ของนั้นจะไม่บกบางไปไหนคนนั้นมายึดเอาคนนี้มายึดเอาเมนก็ไม่บกบางไปไหน่ทำยีเท้าเก่าเนี่ย ทิ้งไปในโลกนี้ก็เท่าเก่านะมันหมดไปนะของเก่านั่นยอของเก่าเหมือนเทศนาก็ของเก่ามาขี้ของเก่าแล้วเนี่ยมีเรียกว่าโลกกระทาผู้ใดไม่เห็นโลกกระทาผู้มาเห็นท่านี้ตลอดมด ทัอวหมดทุกแห่งท right ุกคนเป็นเรื่องธาตุทั้งนั้นจิตใจมันก็พร้อมใส่เบิกบานที่แต่กันเห็นเวยใจจริงจังเบิกบานไงมันไม่ยึดมันเห็นเป็นธาตุมันไม่ยึดทำไมตั้งใจเป็นกลางันเลยมันนี่กมาฟังถูกฟังของมันเอง ถ้าหากไ้ตั้งใจเป็นกลางไม่ถูกหรอกพูดไปจะเลยมัวเมาเข้าตัวมั้งถ้าหากพูดเป็น่าตุนั้งใจเป็นกลางเนี่ยพูดเป็นเรื่อง่าตุไม่เข้าทางนั้นทางนี้หละนานจะเห็นเห็นเป็นเห็นตัวของมัเห็นตัว่าตแท้ทเ, <c oughs> เช่นของโผล่เกิดขึ้นมา บุคคลนั้นเป็นรับออกจะยืดเต็มขึ้นเป็นตัวของเราแล้วมีดีทั้งหมดพูดออกไปยากพายสารพัดทุกอย่างพูดสาดเสียียให้เขาเจ็บอกเจ็บใจเป็นของดีของเราทั้งหมดพราะมเข้าเราแต่หากคนอื่นไปได้ยินเขาคนอื่นเห็นเขาไม่ใช่ของดี เขาเร็วจ้าคำที่ไม่น่าพูดเอามาพูดคำที่ไอ้ไม่น่าไอ้ร้ายไปชีเขาก็เอามาพูดไอ้ร้ายไปชีเขาสิ่งทุกประการนั่นแหละคนที่เป็นกลางใจเป็นกลางก็เหมือนกันนะพูดถึงเรื่องท่าเห็นรู้ใจชัดเจนหน่อพูดถึงเรื่องท่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดในโลกเลยในตัวของเราทั้งหมดในโลกทั้งม่าว่าอะไรจะเป็นธาตุอะไรทั้งนั้นเมื่อก็ไม่ยือกได้ทีเดียวทั้งหลายเห็นอย่างนั้นลอยว่างให้เป็นธาตุเสียอย่าไม่ถือเราเป็นตนเป็นตัวไม่ถือเเป็นของเรา ไม่กชอดูอย่างนั้นสนุกดูสนุกเห็นพิจารณาให้เป็ีธยนทาาอย่างนั้นจึงค่อยภาวนาเป็นใช่เพ,อพอาภาวนาเป็นถ้ามันจิตเป็นกลางไม่ค่อยดูเรื่องดูราวถ้าหากว่า ยึดบันไหวมองเงียนคำแพงอยู่ก็ไมกไป้ก่อนให้พิจารณาเป็นท่าโดยเถินโดยนโรกวยังไม่ต้องถึงขัน้นขั้นนั่นหรอกพิจารณาโดยนโรคนักฟงมดเห็นเป็นท่าทางนั้นนะ่ะเห็นเลยงานใช่หหอแต่ไม่เห็นตามเป็นจริงด้วยใจของตอนจริงคันยันชัดตามจิงหัวเราะหาเลย เราะเถือก็จะแท้ของชาไม่ถือไม่เห็นไม่เห็นของเราเรขายมองทั้งหมีอยู่ตัวมีอยู่นนเรียกว่าลมสภาว่าอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นมาแล้วะดับไปชาตินะนะยังต้อเกิดขึ้นมาที่ตัวของเราของโลกของกของหลงด้สมาเรามันหายไป คนักคนชังเกิดขึ้นมก็หายไปทุกคนต้องมีเดียกันทั้งนั้นเวลาเนี่ยไปไหนเนี่ยมันก็หายไปเนึ่งมันเป็นอยู่อย่างนั้นจึงเียกว่าถ้าคนเนยปยึดออกมาเป็นของตนคนนั่นก็เดือดร้อนม้างบางคนไม่ยึดก็ปล่อยวางเฉยเป็นของ อยู่สภาพตามเดิมพอกมันที่ว่าสละคืนเนะี่ยแปว่าจละคืนคืนแล้วให้มาใจะให้ของโลกของโกรของหลงกิเลสทัง้งหลายคืนใน,ะนมันหมดแถ้าอยู่เย็นเป็นสุขปราศจ,จากผลทลายตลาดของมไม่มีเลือรอว,วันนี้อธิบายจะเรื่องธาต เท่านี้แหละนันจะออธิบายมันมันรอบวัดทางโลก <c oughs> ทำเทศแล้วทำใจให้เปน็นกลางถึงจะรู้เรื่องที่กันเทศถึงเรื่องธรรมที่เรื่องเทศในเรื่องธาต เรียกว่าธรรมธาตุการภาวนาก็เหมือนกันถ้าตั้งใจเป็นก,นกลางกไปแล้วมันก็หมด,ดหรอือหรือไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรนะความเป็นก,นกลางๆนันะ้นอ่ะมันไม่ลงปัจจุบันเลยไม่คิดอดีตอนาคต เป็นตัวพอนายในตัวคือมันเห็นใจของเราใจแต่ว่ากลางใจมือใจเท่าใจไม้อะไรต่างๆอยู่ตรงกลางนั้นแม้แต่ใจคนก็ยังชี้เข้ามาท่ากลางอ,อกนั่นแหละตัวใจถ้าลงกลาง,งกลางอะไรนั่นแหละตัวใจให้อยู่ในสิ่ก่อ อย่าไปคิดนึกถึงเรื่องอะไรทั้งหมดให้เห็นตัวนั้นได้ก่อน <c oughs> อะไรมันออกจากกลางทางนั้นแหะถ้ามีหนึ่งมันก็มามีสองมีสามถ้ามีกลางก็มีไม่มีมอดีตอนาคตมีไม่มีกลางก็ไม่มีดีมีชั่ว ท่านดูตงกลางนั้น,นไม่ไม่ดีไม่ชัวเชย่เฉยอยู่เมืออยากจะรู้จะเห็นตัวกลางเปงนกเราต้องก้านใจสักคักหนึ่งลองดูต้องก้านโดยเดี๋ยวนี้ก็ได้การสักคัค้หนึ่ง มันมีอะไรในที่นั้นความโลภความโกรธความมันมีโทสะมานาทิฏฐิมันมีทั้งหมดความรักความชังก็ม่นมีมันเฉยๆอยู่ในคิดบาปคิดบุญในคิดดีคิดชั่วแต่มันเฉยๆอยู่ การตั้งลมหลยนะายใจนั้นเขายังใช้ทั่วไปถึงการเจ็บการปวดการต้งลมหายใจเลยนะในขณะชั่วการตั้งลมหายใจยนะั้นก็หายแป็นเจ็บปวดนอย่างดีลองมาใช้กับลองดูเวลาที่โถสนนั่งอนั้เลิกกลมเกลียดกลมช้างเกิดขึนะ้นมาเนี่ยลองมาใช้กับลองดูสิตั้งลมหายใจ มันจะหยุดไปพักขณะที่ลมหายใจไม่มี <c oughs> แต่ลมหายใจเกิดขึ้นมาแล้วมันงของตอนน่นอนั่นแหละเพราะฉะนั้นแหละขัดสมาธิหนึ่งให้เข้าถึงจุดนั่นแหละมันจนั้นมีอะไรเลยขัดอยู่ทุกวันใน่อ็ขัดลา่เข้าถึงนั้น เมื่อเขาถึงนั้นได้ไม่ได้อย,ยู่ได้นานๆนั่นแหลือเรากลาั้นลมหายใจมันค่อยเย็นลงไปยังไปสมองลงไปเข้าถึงจุดนั่นแล้วก็สบายเลยจะจะเอาสบายและอ,อ,อีูนอกสัานท้งจริงที่ไม่มีอะไรนั่นอะ มันจะสงบเย็นอย,ย,ยรู้ตัวอย่นั้นมันจะแสงจุขสบายได้ดีสบายความสาุขสยที่ไหนอีกไปคิดถึงบ้านถึงเรือนคิดถึงลูกถึงหลานคิดถึงการทำงานเอาไว้ตามหากนนั้นไม่คิดไม่คิดมันก็คิดเองหนอ เวลาทำสมาธิคนนั้นเข้าถึงตัวนั้นได้ก่อนมันจหาความสงบสุขนั้นห้ได้ใี่ป่ะเมื่อเ่อยออกไปเวลามันออกจากสมาธินั้นหนก่นตัวเองแต่ว่ามันมีสติอยู่รู้อยู่ว่ามันไปหาอาไสยมันประโยชน์อะไรมันมีความรู้ตัวอยู่ ตอนนั้นมันค่อยมีุบายปัญญาขึ้นดีกว่าแต่ก่คนแด็กอนนั้นมันวิ่งเราใด้จนหัวสุกหัวสนเราจากตหัวนอนไปตีในหลับ่านจะดีเรื่อยไปเราหัดเข้าถึงความสงบัแล้วมันของไม่มีอะไรมีแต่ควารู้สึกอยู่นะ อยู่ได้นานสตตุดงหลายต่างแอบออกประกาเนี่ยมันจะรู้ตัวเห็นเห็นเห็นควาจริงแลครับมันจะรู้ตัวมันวิ่งว่อนหัวชุกมัตสดเจากการวันกลางคืนนอนรับแล้วก็ปันแท้ที่จริงนั้นของน่าไว้ใจของดี เ็นแต่มันใช้เราที่เฉยๆถ้าเราบังคับใจอยู่แล้วมันได้ไปหรอเฮ้ยขัาเข้าถึงตรงกลางนะเข้าไปมันนิ่งแนวอยู่สงบเต้นที่มันจะอยู่ได้นานแั่เท่าไรก็อยู่ไปถึกท้ำาขางสุก็ต้องเหมือนได้ของสุกเกล้าแค่นั้นได้ปะ ที่เราข้อนาวอะไรก็ไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่พิจารณาอะไรก็ไม่พิจารณาให้มีเรื่องพิจารณาอันนั้นเป็นเพราะเราเซื่อซึมในด้วยจากขี่พิจารณาแท้จริงมีอยู่ของเราม่มีะเรื่องทั้งหลายนี้ถ้าหากเอาปัญญาสอดสอนโวยพิจารณา พอจะเจอตัวของมากมีน็นไงที่ไ่นเหตุนั้นจริงว่าเราก็มาตั้งแจ่ปฏิบัติฝึกหัดแล้วทุกผู้ทุกคนจงน้อมเอาสิ่งเหล่าน,นี้จงน้อมใจเข้าไปพิจารณาสิ่งทั้งหลายนี่น่ะนอกจากเราพิจารณาแล้ว นอกจากเราจะพิจารณาแล้วไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่เราจะทำเรียกว่ามาทำความเขียนภาวนาดีในพิจารณาเท่านี้ก็พอให้เห็นชัดเอนเลยนะเรียกว่าเราภาวนาพิจารณา,ทาเ,เท่านี้แหละเหียนนั่นเองว่าให้ตั้งใจสาหาริรยิยะประกอบของคาพเขียนทำโดยความในงมาธะ เห็นอำนาจอันนี้สงของการพิจรารณาค่อยทำใจให้สงบค่อยผ่อนลมหายใจให้อ่อนๆลงให้ค่อยลงจนจับจิตได้รือว่าลมหายใจทั้นผอนล่กน่อนมันก็อารมณ์ตามมันก็ค่อยผ่อนลงตาม เราจึงจัเภาวะการนั่นน่ะอาการที่มันผ่อนลงนั่นนะทำนดลงแน่วแน่ลงน,นั่นน่ะคำว่าอารมณ์อารมณ์มันกะสมสันคือมันมีลมมันเองอันลมผ่อนก็ผ่อนตามยากคนเจ็บคนปวดต่างๆขั้นลมหายใจอดทนจุดขั้นลมหายใจอดออก เลยผ่อนน้องผ่อนน้องจุสั้นของหายใจมันก็หายค่อหยหายค่อยเบาไปอันนี้เราจะจับลมเราจะจับอาการของใจมันผ่อนอย่างนั้นเดีวเราก็จับอาการน,นั้นอย่าไปถือเอาลมให้ถือเอาผู้รู้ผู้ผู้มันจะสงบผู้มันอยู่คงทีนไม่มีอะไรหรอกนอกจากนั้นไม่มีอะไร เห็นมีก็มีประโยชน์คนตายไม่เห็นมีรู้สึกอะไรมันมีคนเป็นอยู่ยังไปรู้สึกเหตุนั้นน่ะตัวนั้นน่ะผู้รู้น่ะยังมีอยู่ผู้รู้น่ะสําคัญกว่าสิ่งอื่นหมดเป็นพระจัาขอผู้รู้นั้นคนเดียวสิ้งอื่นมันก็วางไปหมดกำานดอย่างนี้จึงจะได้ความสมบบางบนั่งลึกล จะกอบความเพียรภาวานาเราพอที่จะมองเห็นแล้วว่าใจอยู่ตรงไหนใจเป็นอาการยังไงยังรีบเร่งทำขขอยูอ่้มพอให้มันทันประสบการณ์เวลาสมอยู่ช้าไป มันจะไม่ทันการถ้าเราทันตล,ลาดทีด่ทานกราจะได้รีดเสียวรีดหายอย่าให้มันสายดอกบัวจะเหี่ยวเข้าตัวของเรามันเหี่ยวก็จะวันๆวันๆรีดเจียวจะรีดหายไปอย่าให้มันสายเส้นสายเส้นขูด เวลานี้เรียกว่าเวลาพอขึ้นมาต้องขวดอาหากเป็นดอกบัวก็เนีา้ามัชพร่วงหมดก็มีเที่ยมขอบบานด้วยคนที่เวลานี้เขาี้กลิ่นหอมบ,นบานๆด้วยคนชีวิตมนีีเครื่องหมาย ในขณะเชื่อมันกำลังบานที่เรายังรู้เห็นเป็นความจริงอยู่มันเรียกว่ามันบานอยู่มังยอมรับธรรมะครรสังคปริสสารได้มันเรียกว่าบานทั้งนมไปแก่ <c oughs> เรียกว่าบานแลย มันรับธรรมะท,ท,ทั้บบงฟังพระเจ้าเรียกบาลแล้วขพราะไม่แก่มาทุกวันทุกวันจนกระทั่งปานวันนี้แล้วไี่ยินได้ฟังแล้วที่เชื่อบาปถ้าหากนิ่งนอนใจไม่ฟักไฟถึงทำงานความดีเรารักษาจิตใจของเราไม่ได้ จิตใ,ใจของกดแรงไม่อยู่นิ่งนอนได้ในวันข้างหน้าหรือเดือนหน้าปีหน้าขาไม่ศร้ามันจะอยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ไม่สาราบจะได้ยินยนี้หรือไม่น <c oughs> ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นตงตั้งใจทำสมาธิเพื่นารักษาวาะสงบอบลมให้เข้าถึง เอกราชารงสมอลงออกเป็นไอลงเอกตาชสิให้ลงปัจจุบันลงปัจจุบันแล้วมดเรื่องไม่มีอะไรเลยไม่มีการส่งสายเลยเอามาปลอมมดเรื่องปลอมการลงปัจจุบันนั้นรักษาอุปายนั้นไว้ทำนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนั้นปัจจุบันนั้นเนี่ย เป็นการชนะแก้ไขตนเองในตัวลงทึงอปปนาแล้วมั่งสองในลงทั้งอุเบกขาละคิดเน่อเน่าลงแต่อารมณ์อันเดียวเจนนาเรื่องเดียวอยู่ในที่เดียวเพราะนั้นไ่ะสิ่งที่เราต้องการและสาก้ามถ้าหาก็่าที่เจนนากันแล้ว เรียกยรล้ะมันรวมลงเป็นอัรนามันเป็นเองมีใครแตะไม่มีใครแตงม,มีใครให้บอกให้สอนนักเป็นเองนานียกว่าสิพักพักั้งงนึ่งไปก่อน <c oughs> แส่จริงที่ปราชนาแท้คืออุเบารา เราไปจ่าละกันอยากให้บังคับมันคิดค้นถ้าคิดค้นมันจะส่งสายไป่มันอยู่ในที่นั่นน่ะสงบในที่นั่นน่ะที่เจริญาาในที่นั่นเห็นในที่นั่นน่ะคนแผ้คนในที่นั่นน่ะ ไม่ต้องค้นอุปนีสัยชาอย่าง่งาทั้ค้นก็ให้อยู่ด้ความอบอยู่กวรนงบมาแกถ้าหากามันมีเรื่องที่จะจิตค้นก็คน่ค้นอนแรเชื่อนึงซึ่งจะเป็นสมาธิเข้าะานั้นจึงรีบเรื่องทำเชืยอ่าให้เสียอไป้างนี่า ากนนมมารใจสงบลมพอนาพังพอนาไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่ของยากแท้ที่จริงนั้นทุกคนจะต้องหัดทำความสงบเรื่องใจนั้น มันวุ่นวาย้วยการทางนั่นนลยไม่มีการพักผ่อนไม่มีการทำความสงบจะเกิดขึ้นมาจะยุ่งในเรื่องนั้นทิ่งที่ควรทำ